The Guide IT ทันโลกเทคโนโลยี
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Guide IT ครับ วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวใกล้ตัวที่หลายคนอาจไม่เคยนึกถึงกันมาก่อนนะครับ เกี่ยวกับถนนทรุดที่เพิ่งเกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลถนนสามเสนครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้พื้นถนนยุบตัว จนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่นะครับนึกว่าหลุมอุกกาบาตสร้างความตกใจและกังวลให้กับประชาชนพอสมควร แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาถนนทรุดแบบนี้เนี่ยครับมันสามารถป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Ground Penetrating Radar ครับ หรือ GPR เรดาร์ตรวจสอบใต้ดินครับผม และ GPR เนี่ยคืออะไร GPR เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ตรวจสอบสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดินนะครับ เพื่อหาสาเหตุที่อาจนำไปสู่การทรุดตัว เช่นโพรงอากาศ ช่องว่างใต้ดิน หรือท่อแตกรั่วครับ หลักการทำงานของมันก็ไม่ยากครับ อุปกรณ์ GPR เนี่ยประกอบด้วย 2 ส่วนหลักๆนะครับ 1. เครื่องส่งสัญญาณหรือ transmitter ครับ และ 2. เสาอากาศรับสัญญาณครับ หรือว่า receiver เครื่องส่งสัญญาณเนี่ยจะยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงความถี่ไมโครเวฟนะฮะ ลงไปใต้พื้นดินเป็น pulse สั้นๆ ถ้าเจอวัตถุหรือชั้นใต้ดินที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันเนี่ยคลื่นจะสะท้อนหรือว่าหักเหหรือว่ากระจายออกมาครับ จากนั้นเนี่ยครับเสาสัญญาณเนี่ยก็จะรับเก็บข้อมูลกลับมา เช่น ความเข้มของสัญญาณเป็น amplitude ครับ และเวลาที่คลื่นใช้ในการเดินทางไปกลับครับ เรียกว่า two way travel time ครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะประมวลผลออกมาเป็นภาพกราฟที่เรียกว่า radargram ครับ ภาพนี้เนี่ยสามารถตีความได้ว่ามีวัตถุอยู่ตรงไหน ลึกแค่ไหน ขนาดประมาณเท่าไหร่ พูดง่ายๆคือ GPR เนี่ยครับทำให้เราเนี่ยมองเห็นใต้ดินได้แบบไม่ต้องขุดครับ มาถึงคำถามสำคัญนะครับ แล้วมันตรวจจับอะไรได้บ้าง GPR เนี่ยครับตรวจวัสดุได้หลากหลายชนิดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะ เช่น ท่อเหล็ก สายเคเบิล ถังน้ำมันใต้ดิน 2. อะโลหะครับ เช่น ท่อ PVC คอนกรีต อิฐ หรือว่าผู้โครงสร้างไม้ครับ และ 3. วัสดุธรรมชาติครับ เช่น โขดหิน โพรง หรือการเปลี่ยนแปลงชั้นดินครับผม เพราะแบบนี้ครับ มันยังถูกใช้งานกว้างขวาง ทั้งในวิศวกรรมโยธาครับ การสร้างถนน การทำแผนที่สาธารณูปโภคใต้ดินครับ รวมถึงงานด้านธรณีวิทยา และแม้แต่โบราณคดีนะครับ ในการค้นหาสิ่งก่อสร้างโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินครับ มาถอดบทเรียนจากญี่ปุ่นกันนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศที่จัดการปัญหาถนนทรุดได้รวดเร็วและมีระบบที่สุด คงหนีไม่พ้นญี่ปุ่นครับ กรณีศึกษาที่นั่นบอกเราว่าการแก้ปัญหาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความปลอดภัยของประชาชนอย่างเดียวครับ แต่ยังสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือของประเทศนั้นๆด้วยครับ ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถฟื้นฟูถนนที่ยุบได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน เพราะเขาบูรณาการทั้งเทคโนโลยีอย่าง GPR เข้ากับการทำงานของคนอย่างมีประสิทธิภาพครับ ผลลัพธ์คือถนนกลับมาใช้งานได้รวดเร็ว สร้างความมั่นใจให้ทั้งประชาชนและเหล่านักลงทุนครับผม ทีนี้ก็มาว่าถึงประเทศไทยของเรานะครับสำหรับไทยเนี่ยเหตุการณ์ที่วชิรพยาบาล เป็นสัญญาณเตือนว่าเราควรนำเทคโนโลยีอย่าง GPR มาใช้เชิงป้องกันมากขึ้น ไม่ใช่รอให้ถนนทรุดแล้วค่อยแก้ครับ แต่ควรตรวจเช็คล่วงหน้าวางระบบเฝ้าระวัง และจัดทำแผนที่สาธารณูปโภคใต้ดินให้แม่นยำเพื่อความปลอดภัยของประชาชน และเพื่อยกระดับมาตรฐานการจัดการโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเราครับ สรุปปิดท้ายครับ Ground Penetrating Radar เนี่ยหรือ GPR ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีสำหรับวิศวกรนะครับ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันความเสียหายใหญ่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับทุกคนบนท้องถนนครับ และบทเรียนจากญี่ปุ่นก็บอกเราชัดว่า ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยร่วมกับการจัดการที่ดี การแก้ปัญหาเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพฮะ และนี่คือ The Guide IT ครับ วันนี้เนี่ยคุณรู้แล้วว่าเรดาร์ตรวจสอบใต้ดินเนี่ยอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยป้องกันถนนทรุดครั้งต่อไปได้นะครับ และฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ